ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้เอกนิษฐ์ปัญญาคัมแบ็กทีมชาตินะเปิดใจสุดซึ้งก่อนจะลุยศึกคัดเอเชียนคัพ 2027 โดยงานนี้หน้าของทางฝั่งเอกนิษฐ์ปัญญาดาวเตะจากเอฮิเบะ FC เปิดเผยความรู้สึกหลังกลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกมิถุนายนนี้โดยเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางตัวรุกของเอฮิเมะ FC สโมสรในศึกเจลีก 2 ประเทศญี่ปุ่นเปิดใจหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดทำศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 ซึ่งจะลงสนามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้โดยไทยมีโปรแกรมพบกับเติร์กเมนิสถานวันที่ 10 มิถุนายนโดยเอกนิษฐ์ได้กล่าวบอกว่าผมเองนั้นรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยกันอีกครั้งโดยเฉพาะช่วงที่มีการหรือว่าทีมมีภารกิจสำคัญผมคิดถึงบรรยากาศในแคมป์ของการซ้อมของทีมชาติเป็นอย่างมากและหากได้รับโอกาสในการลงเล่นผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดในครั้งนี้เพื่อประเทศเลยครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 มีดังต่อไปนี้วันที่ 4 มิถุนายนพบกับอินเดียแมตช์กระชับมิตรที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ 10 มิถุนายนบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 และก็เอกนิษฐ์ปัญญาในวัย 24 ปีเคยเป็นหนึ่งในขุนพลหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยการกลับมาติดทีมในครั้งนี้นับเป็นการหวนคืนสู่ทีมชาติกันอีกครั้งหลังย้ายไปค้าแข้งในญี่ปุ่นและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องในศึกเจลีก 2 ของฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ของด้านของฝั่งทางด้านทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลเกาหลีใต้หลังเห็นพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตไทยคว้าแชมป์ไทยหน้าประวัติศาสตร์กับทางด้านของสหรัฐอเมริกาโดยกันนี้ความเคลื่อนไหวหลังพรพรรณเกิดปราชญ์นะฮะยอดมือเซตเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยสะเทือนสหรัฐอเมริกาพาโอเรนโดวาคิรีผงาดคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ USA Pro Volleyball Federation หรือว่า PVF โดยงานนี้พรพรรณเกิดปราชญ์ถูกเลือกคว้ารางวัล MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าในครั้งนี้ด้วยซึ่งนั่นทำให้พรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยจารึกชื่อวอลเลย์บอลหญิงไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกาเรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลเกาหลีใต้หลังเห็นพรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตไทยคว้าแชมป์หน้าประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้คอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่า โค้ช IBK ใช้เธอไม่เป็นนะคอมเมนต์ต่อมาลีกเราเนี่ยปล่อยผู้เล่นมือดีอย่างนี้ไปได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ ซึ่งแตกต่างจากเกาหลีที่ กำลังถดถอยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จะขึ้นสู่ระดับท็อปของเอเชียในไม่ช้านี้นะ คอมเมนต์ต่อมาพรพรรณเป็นผู้เล่นที่มีมุมมองความคิดก่อนที่จะบอลจะมาถึงตัวเองเสมอ คอมเมนต์ต่อมาพรพรรณคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก มีไหวพริบความเฉียบเสียวฉลาดในการเล่น คอมเมนต์ต่อมาเหมาะสมแล้วที่เธอจะพาทีมคว้าแชมป์ที่อเมริกา คอมเมนต์ต่อมาโคโววีลีกปล่อยผู้เล่นระดับโลกเช่นนี้ออกจากลีกได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าโค้ช IBK ใช้ผู้เล่นอย่างพรพรรณไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาพรพรรณกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปของโลกในครั้งนี้ไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาวอลเลย์บอลไทยกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาเมื่อดูพรพรรณเล่นทำให้รู้นะว่าวอลเลย์บอลนั้นไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นกีฬาที่ใช้ปัญญาในครั้งนี้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาการที่ IBK ใช้เธอไม่เป็นก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาพรพรรณคือผู้นำที่แท้จริงที่สามารถควบคุมเกมได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จะขึ้นสู่ระดับท็อปของเอเชียในไม่ช้าในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้เหนื่อยหน่อยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยอดแฟนบอลทั่วเอเชีย 2024 ทะลุ 2.4 ล้าน โรนัลโดแม้ไม่ได้ลงก็ยังพีคที่สุดเลยนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งยอดผู้ชมในสนามฟุตบอลสโมสรเอเชีย 2024 พุ่งแตะ 2.45 ล้านคน เกมเปอร์ซีโปลิชพบกับอัลนาเซอร์มีแฟนบอลสูงสุด แม้ว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะไม่ได้ลงสนาม โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในฤดูกาล 2024 ภายใต้รูปแบบใหม่ของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ที่แบ่งออกเป็น 3 รายการได้แก่ AFC Champions League Elite ใน AFC Elite AFC Champions League 2 ใน ACL 2 และก็ AFC Challenge League ในขณะนี้ โดยซีซั่นนี้มีจำนวนเกมการแข่งขันเพิ่มขึ้น และก็ได้รับความนิยมจากแฟนบอลทั่วทั้งเอเชีย อย่างล้นหลาม โดยสถิติยอดแฟนบอลรวมทั้ง 3 รายการนั้นมีสูงถึง 2,456,458 คน โดยรายการที่มียอดผู้ชมรวมสูงสุดที่สุดก็คือ ACL Elite ที่มีแฟนบอลรวมแล้ว 1,677,514 คน เฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ประมาณ 15,113 คน ขณะที่เกมที่มียอดผู้ชมในสนามสูงสุดก็คือเกมที่เปอร์ซิโปลิชจากอิหร่าน เปิดบ้านพบกับอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีผู้ชมมากถึง 70,350 คน แม้ว่าคริสเตียโน โรนัลโด ดาวดังของอัลนาเซอร์จะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ เนื่องจากว่าสโมสรแจ้งว่าเจ้าตัวนั้นมีอาการกล้ามเนื้อล้าสำหรับทางด้านของ ACL2 มียอดรวมแล้ว 20,531 คน เฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 9,546 คน โดยเกมที่มีผู้ชมมากที่สุดก็คือคู่ระหว่าง Tractor FC จากอิหร่านพบกับอัลคานจิยาจากบาห์เรนที่มีผู้ชมมากถึง 50,103 คน ในขณะที่ AFC Challenge League มียอดรวม 158,383 คน เฉลี่ยต่อเกม 4,281 คน โดยเกมระหว่างสว่างเรียงกัมพูชาพบกับอากาตักจากเติร์กเมนิสถานทำสถิติสูงสุดของรายการอยู่ที่ 51,610 คน สรุปยอดแฟนบอลในสนามฟุตบอลสโมสรเอเชีย 2024 โดยรายการนะผม ACL Elite นะฮะ อยู่ที่ 1,677,544 เฉลี่ยต่อเกมนะผม 15,113 เกมแฟนบอลสูงสุดอยู่ที่ 70,350 คน ส่วนนัดชิงชนะเลิศยอดจองนี้อยู่ที่ 58,281 คน ส่วน ACL2 นะครับผมยอดรวม 620,531 คน เฉลี่ยต่อเกม 9,546 คน เกมแฟนบอลสูงสุด 50,103 คน และก็นัดชิงชนะเลิศยอดจองอยู่ที่ 10,000 คน ในศึกวิซาสเตเดียม และก็ Challenge League ก็ยอดรวมนะฮะ 153,888 คน เฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 4,281 คน และเกมแฟนบอลสูงสุดอยู่ที่ 51,610 คน โดยจะเป็นคู่ของสว่างเรียงพบกับอากาตัก ในจำนวนนัดชิงชนะเลิศยอดจองอยู่ที่ 51,610 คนในครั้งนี้ ซึ่งทั้งนี้รอบชิงชนะเลิศของ ACL2 จะฟาดแข่งกันระหว่าง Lion City Sailors จากสิงคโปร์พบกับเซจาจาก UAE ในวันที่ 18 พฤษภาคมที่สนามบีซานสเตเดียมประเทศสิงคโปร์มียอดจองตั๋วล่วงหน้าแล้วมากกว่า 10,000 ที่นั่งในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าคนเข้าชมนะฮะกระแสดีเยี่ยมเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สมาคมฟุตบอลยืนยันว่าฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับเนปาลก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกอย่างแน่นอนนะ เรียกว่าคอนเฟิร์มคิวแข่งกันนะฮะเมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศแจ้งโปรแกรมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤษภาคมของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อม ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ที่จังหวัดเชียงใหม่สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดเนี่ยพบกับทีมชาติเนปาลอันดับที่ 99 ของโลก หลังจากที่สมาคมฟุตบอลเนปาลได้ตอบรับหนังสือ เชิญสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ส่งหนังสือยืนยัน ให้การแข่งขันดังกล่าวนั้นเป็นเกมฟีฟ่า International A Match และมีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งระดับ Tier 1โดย FIFA International A Match นั้นมาจากแนวความคิดที่ฟีฟ่าเองนั้น ต้องจัดระเบียบและก็สร้างมาตรฐาน ให้การคำนวณคะแนนอันดับโลกหรือว่า FIFA Ranking มีความน่าเชื่อถือและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเกมที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นระดับ A Match นั้นมีหลายรูปแบบคือเกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเป็นทางการอย่างเช่นฟุตบอลโลก ศึกคอนเฟเดเรชั่นคัพฟุตบอลยูโรและก็ฟุตบอลเอเชียนคัพไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกหรือว่ารอบสุดท้ายถือว่าเป็น A-Match ในครั้งนี้ทั้งหมดเลยนะ โดยขณะเดียวกันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษเกมอุ่นเครื่องหรือว่าแมตช์กระชับมิตรก็สามารถจะเป็นเกม A-Match ได้เช่นเดียวกันแต่มีเงื่อนไขอย่างแรกคือต้องการจะเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่พบกับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้นนอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วต้องเป็นทีมที่มีชาติชุดใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินของเกมระดับ A-Match นั้นต้องเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่ารวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนก็ต้องเป็นฟีฟ่าในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ